สำหรับสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม The Strongest Battleground ซึ่งวันนี้เรามี เค เจ ด้วย ซึ่งเราอยากเล่น เค เจ มาก
もうこんなものに価値な。
เดี๋ยวก่อนนะ เราอยากเล่น เค เจ แต่ว่าเซิร์ฟวีอ่ะเล่น เค เจ แล้ว เค เจ มันก็โผล่ไปอีกแบบนึงอ่ะ แล้วมันไม่ใช่เซิร์ฟวีด้วยนะ
もうこんなものに価値などないな。
เฮ้ยทุกคนได้แล้ว นี่ เค เจ โอ้นี่ไงมีพ่อมดด้วย นี่ เค เจ อยู่ข้างบนแล้ว ซึ่งผมก็จะมาใช้ท่า Unlimited Fate Word แต่ผมก็เก็บเกรดให้ได้ก่อน ผมเก็บ ulti ก่อนแล้วก็ค่อยใช้ Fire Season กับ กับ Sonic Bomb แล้วก็ค่อยไปเก็บเกรดใหม่ แล้วก็จะได้ท่า Unlimited Fate Word สี่ ท่าสี่นะไม่ใช่สี่ เดี๋ยวผมเก็บเกรดก่อนนะ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าท่าสีมันคืออะไร ท่าสีก็คือแบบเป็นเคาน์เตอร์นะ แบบอืม เค เจ จะจับขาแล้วก็ม้วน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 แล้วก็แล้วแล้วก็ปาเลยปาปาทิ้งเลย damage ก็แรงนิดนึง ระวังด้วย เดี๋ยวผมเก็บเกรดก่อน เก็บ ulti wall combo wall combo ไม่น่าได้ มันยาก อันตีนิดนึงก็จะได้แล้ว แป๊บนึงนะ เอิบเอิบเอิบ
向かってこい。
ได้แล้วทุกคน
もううんざりだ。ケージェーの動き。
เราต้องเก็บจนกว่าจะได้ ทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรไหม เค เจ ลอยด้วย เค เจ บอกว่า Unlimited Flame Burst ได้เข้ามาแล้ว ต้องเก็บเกรดให้ครบก่อน Unlimited Flame Burst มาแล้ว รออีกนิดนึงได้แล้ว
構わぬ。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
ลูกไฟเลย หนึ่ง สอง สาม
なぜならば、これで終わりだからだ。ケージェーにじゅういち名だ。厳重な作品。時々、あの日を経験していなかったら、俺は今どうなったのかって考えることがあるんだ。
เป็นไงทุกคน Unlimited Flame Burst เท่ไหม มันเท่กว่าท่าอื่นอีกนะเนี่ย อย่างท่าไฟซีซั่นมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ แต่ว่าผมชอบหมัด หมัดเหมือนไซตามะเลย แล้วก็เหมือน เหมือนเดกุใช้ด้วย เป็นหมัดทองทองนะเดกุ แล้วก็ไซตามะ ทุกคนต้องเก็บเกรดก่อนนะ ใน ในแอดมินอะ บอกว่าปาถังขยะได้ไกลมาก ปกติจะปาได้เท่านี้ใช่ไหมแต่ ถ้าเราเก็บเกรดเสร็จอะ มันจะปาได้ไกลมาก ปาแบบเหมือน เหมือนพลังสุดยอดเลย มาเดี๋ยวผมเก็บเกรดก่อน เฮ้ยผมโดนอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่คืออะไรอะ ตัวละครลับเหรอ ผมว่าผมไปทีตัวก่อน คนกำลังเก็บเกรดอยู่เลย ได้แล้วทุกคนมาเปิดติ ลองจับถุงขยะดู หนึ่งสองสาม เป็นไงทุกคนปาไกลไหม มันโคตรปาไกลเลย อ่ะฮะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละ สำหรับใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วย สำหรับวันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย อเมริเตเฟกเว้ยโคตรเท่เลย